ร์ตหูบ่จ้า เพชรสีชมพูเพิ่นบอกว่าให้ตั้งค่าว่าซั่นคือกลับมาจากตลาดดีได้มาทันน้องทันเด็ดทำใจไว้หน่อยนึงได้มาบ่ทันพี่อุดรแน่นอนเลย <laughs> ทำใจไว้หน่อยนึงโอ้ฟ้าวมัน น้องทันไม่รู้ได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่พอดีน้องที่โรงงานโอ้ยหลงเว้าไทย <laughs> พี่อุดร เข้าไปดูหรือยังจ้าอยากเห็นอยากเห็นเดี๋ยวน้องทันยังบ่ทันนี่ เตรียมตัวดีใจเท่าใดเพราะว่าน้องทันเพื่อใจไว้น้ำจ่าย่านบ่แมนแหม ถ้าลอยแล้วก็ใจดีเข้าใจด้วยเพื่อนๆสวัสดีครับน้องทิพพร เห็นเขาพูดกันทุกห้องค่ะ พี่เจริญก็สวัสดีครับคุณพรทิวาพี่จงรักก็สวัสดีพี่ช่างเอิร์ธนะคะ กลับมาจากตลาดดีได้มาทันน้องทันเด็ดทำใจไว้หน่อยนึงได้มาบ่ทันพี่อุดรแน่นอนเลย <laughs> ทำใจไว้หน่อยนึงโอ้ฝ้าวพี่อุดรแก่นแก้วได้ก็ยินดีล่วงหน้าที่อุดรได้รับเพชรสีชมพูหรือเปล่าล่ะ <laughs> ปลอดภัยนะคะพี่วงจันทร์ขอบคุณนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้เดี๋ยวไปเที่ยวหานะคะพี่วงจันทร์ พี่เจริญก็สวัสดีครับคุณพรทิวา พี่จงรักก็สวัสดีพี่ช่างเอิร์ธนะคะ เอาโบนัสของเราคืนใช่ไหม น้องทันกับบลูคือกันจากพี่พรอันพี่บงจันทร์ <laughs> บอกใครดีช่างเอิร์ธนะคะ จะถามเรื่อง โอ้ย จะถามเรื่องว่ามีอะไรปฏิบัติรับใช้สามีเรื่อยมา พอถึงวันนี้ขอมีหน่อยแล้วก็ใจดีเข้าใจด้วยเพื่อนๆสวัสดีครับน้องทิพพร เห็นเขาพูดกันทุกห้องค่ะเอาขำอะไรพี่พรที่ว่าโออันพี่อุดร ขำอะไรล่ะคะ อะไรทุกอย่างเลยสามอย่างเขาบอกงี้ว่าสามอย่าง ได้สามอย่างเลยถ้าเป็นเพชรพี่อุดร เพิ่นบ่ได้จำเขาเบ้าสิให้น้องทันไปเบ้า อันผู้นั้นเบ้ามาจังสันจังสี่น้องทันเบ้าบ่เป็นจำบ่ได้บ่แม่นหยังดอก สวัสดีช่างเอิร์ธจ้า สวัสดีทักทายกันเนาะพี่น้อง จับมือไปด้วยกันนะคะชาวคีเตอร์กับบ่รู้อย่างต้องรอฟัง แบบ เพิ่นเว้ากันเนาะถ้ารอดูอีกทีหนึ่ง แต่ว่าคันเว้าเรื่องหยัง บ่ใครรู้เรื่องหยังคือกันจ้ะ ว่าเพิ่นคืออีหยังแต่ว่าได้ยินเพิ่นเว้ามาแบบสั้นว่า ตอนที่ว่าเอา มาส่งกำลังใจเหมือนเดิมเอา สวัสดีค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ขอตัวก่อนนะครับยินดีด้วยมากๆเลยค่ะน้องทานขอบคุณค่ะพี่พรทิวาถ้าเป็นจริงนะน้องทันก็ดีใจมากให้พี่พรตอนนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่พรคนหล่อเนาะค่ะเนาะพี่อุดรเข้าไปดูหรือยังว่า มีเพชรไหม ได้เข้า ผ่านสุยางแล้ว คืออะไรอ่ะมันอันที่น้องจอยบอกเด้ ถ้าได้เพชรชมพูเลยนะเอา ทำงานไปด้วย ใจเย็นๆ โอ้ยน้องท่านคือบ่เห็นพี่น้องสวัสดีค่ะพี่มนต์พี่วงจันทร์ด้วยนะคะ เข้าไปตั้งค่าหรือยังคะพี่วงจันทร์ พี่วงจันทร์ได้ ขอแค่ดูแลด้วยคำว่า เรา อยากถามหัวใจว่าอายเมื่อยบ่ที่อยู่นะคะน้องท่านกลับมายืนยันตัวตนคือเก่าจ้ะเปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะเนาะ กันผ่านอีหลีก็ขอขอบคุณเร็วๆใจร้อนเนาะพี่โอเนาะ <laughs> ดีใจน้องท่านก็ดีใจไว้เคืองนึงเพราะว่าน้องท่านอัน ย่านดีใจเก้อแม่พี่เพชรหรือยังไอ้ร้านกาแฟพี่สิงห์ทอง กำลังเฮ็ดเองงามงามจากกำลังงามยินดีด้วยนะคะไปหาพี่โอได้ทักทายบอกกี่คนเองพี่พรที่ว่า น้องทันคะก็ตื่นเต้นน้องทันได้อัน เขาเอิ้นหยังเพชรสีชมพูบ่หน้าเต็มจอเลยแมนบ่แมนจ้าได้ยินน้องทันกับสาธุขอให้เป็นจริงถ้าน้องทันสิได้ดีใจเนาะค่ะเนาะว่าน้องทันก็ได้คือกันเพชรสีชมพูเดี๋ยว ครีเอเตอร์อีหยังดอกเพิ่นว่าเพิ่นอันน้องทันก็จำบ่ได้เป็นคนจำคำเว้าคนบ่ได้เลยเว้าพื้นคนบ่เป็นพี่น้อง ไม่รู้ว่าไปถึงใครมั่งเดี๋ยวต้องจดไว้แล้วพี่พรที่ว่า สวัสดีนะคะโอ้เขามีคนอ่านขันคอมเมนต์ให้น้องนภาได้นะคะ แล้วก็น้องทันก็ขอให้เป็นเหมือนที่น้องจอยพูดว่าได้กำลังใจสวัสดีค่ะพี่สิงห์ทอง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่วงจันทร์ยินดีกัดอย่างจักยางเนี่ยเข้าไปดูตอน5 โมงไม่เห็นอะไรเลยจ้า แมนมาจากพี่มนมน มันจะอยู่เนาะ แมนว่าจ้า พี่วงจันทร์ก็สวัสดีคุณพรทิวาคนสูง เอา ส่งไปแล้วคือสิว่าเห็นคอมเมนต์เจ้าของมัน สวัสดีค่ะมาส่งช่างเอิร์ธนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ พี่สิงห์ทองก็สวัสดีช่างเอิร์ธจ้า ช่างเอิร์ธกินอันทุเรียนเป็นตะแซบมาตายอยู่เนาะ แม่นว่าจ้า พี่วงจันทร์ก็สวัสดีคุณพรทิวาคนสูง พูด คุยกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้าบอก เดี๋ยวน้องทันลงเวทีน้องทันก็สิเข้าไป โอ้พี่พรผ่านแล้วไม่ได้แกล้งเตือนพี่พรก็ไม่ได้ดาวอะไรใช่ไหมโอ้ไม่ได้ สวัสดีนะคะสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนวันนี้น้องทัน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อุดรพระเอกใจ <laughs> พี่อันมือนี่น้องทันอันกะสิเพราะในเขาไปหาผู้ใดล่ะไอ้ค้าตลับโทรศัพท์ อัน ไปหาพี่อุดรกับผู้คนรอเนาะค่ะเนาะพี่อุดรเข้าไปดูหรือยังว่า มีเพชรไหม ได้เข้าฟังข่าวเบิ่งอีกมืออื่นเทียนึงก่อน ว่าปิดจังไดเนาะเดี๋ยวพี่แวะไปหาน้องเสกก่อนขอบคุณค่ะพี่โอขอบคุณนะคะค่ะ ช่างเอิร์ธบอกว่าไม่เป็นไรขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะช่างเอิร์ธอันพี่เห็นได้อันเพชรสีชมพูคืออย่างช่างสวัสดีค่ะพี่มนมนน้องนภาก็สวัสดีพี่มนมนนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ก็คือพี่โอเนาะค่ะเนาะก็คือพี่โอก็ขอโทษขออภัยเด้อจากขันน้องทันอ่านบ่ทันน้องตอนนี้น้องทันจิตใจบ่อยู่ขอบคุณค่ะพี่โอถ้าเป็นแบบนั้นน้องจอยบอกก็น่าจะเหมือนก็น่าจะได้แบบนั้นล่ะค่ะพี่โอสวัสดีค่ะพี่กระตั้งค่าแล้ว ก็บ่เห็น ตอนนี้ก็จะไม่เห็น stream ก็จะไม่เห็น เขาเพิ่นก็ให้เขาไปตั้งค่า ตั้งค่าเสร็จแล้วแล้วก็ใจดีเข้าใจด้วยเพื่อนๆสวัสดีครับน้องทิพพร เห็นเขาพูดกันทุกห้องค่ะ บกล้าคุยเท่าใดจ้ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนน้องทันหลงเว้าไทยเพราะมันเป็นลิ้นแข็งๆแหละแม่ อันเขาพอดีน้องเขาไปเบิ้งเขาไปเห็นเนาะเลยจ้าแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะเนาะที่เป็นกำลังใจให้เดินทางปลอดภัยนะคะสันพี่พรที่ว่า แต่เขาไปดู น้องทันก็ตอนแรกน้องทันไม่รู้หรอกไม่งั้นก็ปล่อยอยู่งั้นแหละเพราะว่าน้องทัน พอดีให้น้องที่โรงงานพอดีพี่น้องก็โทรมา คุยกันก็เลยเวลาก็เลยเริ่มเลยมาก็บ่ได้เข้าหาพี่น้อง หาพี่โอโอ้น้องนภาก็สวัสดีพี่โอนะคะพี่อุดรกับน้องนภาได้ไหม พี่อุดรก็ยังไม่ได้เข้าไปดูน้องนภาน้องจอยบอกว่า ถ้าอันนั้นน่ะคือได้3เด้งคือผ่านเลยทั้งเรียวทั้ง กระเนื้อกระตูเท่าใดตื่นเต้นได้ข่าวว่าคนชื่อ สุวิมลก็ได้เพชรสีชมพูแล้วผ่านหมดทุกอย่างเหมือนกันคนหล่อเนาะค่ะเนาะพี่อุดรเข้าไปดูหรือยังว่า มีเพชรไหม ได้เข้าสวัสดีช่างเอิร์ธจ้า สวัสดีทักทายกันเนาะพี่น้อง จับมือไปด้วยกันนะคะชาวคีเตอร์อันพี่มนมนได้เพชรบ้างไหมคะเพชร พี่มนมนได้ พี่มน เข้าไปช่วยบอกต่อ สวัสดีทุกท่านค่ะช่างเอิร์ธก็สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะบอกพี่อุดรรอคิว เดี๋ยวก็ได้แล้วพี่อุดรขยันป่านนั้น พี่อุดรกับพี่มนมนก็ขึ้นเวทีทุกวัน